Pink Panther ตอน Pink Pizza อืม ยาย แองโชวีพิซซ่าเนื้อกระตุกเป็นสวรรค์
อวยพรหัวใจที่รัก
ของคุณ
นั้นจะเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
หา ฉันได้ยินเงิน ว้าว ยายคุณมีปัญหากระแสเงินสดที่สำคัญที่นี่
ตั้งแต่บิ๊กแอดดี้เข้ามาทันทำธุรกิจของฉันหายดูเหมือนว่ายายเฒ่าผู้น่ารักจะเป็นนกฟอรุนขนาดใหญ่
พูดไม่ได้หรอกยาย ฉันจะช่วยคุณเอาชนะพิซซ่าพาสเก่า โค้งตั้งแต่อะไรคุณไปรับ
ลูกค้าจำนวนแปดร้อยโฆษณาทั่วประเทศ
เราจะทำสิ่งที่เขาทำเท่านั้นที่ใหญ่กว่าและดีกว่า แล้วฉันก็รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนดี ที่นี่เพื่อให้มันดูสดแล้วแตกต่าง ท่านี่มาเก็บเห็นมันก่อน ฉันได้กินการแข่งขัน
ฮ่าฮ่าฮ่า
เครื่องใหม่นั้นใหญ่เป็นสองเท่าของฉันดีกว่าพวกเขาคือ ยิ่งพวกมันบูมมากขึ้นเท่าไหร่ <laughs> ฉันคิดว่าฉันถูกจับยายจริงๆพูดถึงป้ายคุณรุนแรงเพื่อน เพื่อนเราต้องกินที่นี่ฉันประดาได้เลยว่าพวกเขามีนักฆ่าซ่า ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือ
โอ้อวยพรให้หัวใจของคุณ ยายกำลังทำอาหารอีกครั้งยูฮู
และฉันเพิ่งเริ่มต้น ตอนนี้ลองดูครัวสุดยอดความลับของเอ็ดดี้ ไม่มีความลับใดปลอดภัยจากพิงนินจา ว้า ทางเดียวเท่านั้นที่กำจัดแมลงวันยักษ์ เด็กชายพูดคุยเกี่ยวกับงานของคุณ ระบบอัตโนมัตินั้นเป็นความลับของเอ็ดดี้ โอเค ยาย ฉันจะโยนประแจลินในผลงาน ซื้อจากเขา
ฉันมีคำสั่งให้ไปแล้วที่รักไม่
ไม่ต้องกังวลยา ฉันเพิ่งเริ่มต่อสู้ เอาจริงแน่โอพิซซ่าโดยตันนั้นเป็นกลไกที่ดี ล้นจนกระทั่งว่าสิทธิ์เห็นจะสั่งซื้อวันครบรอบของเรา รู้เรื่องการประชาสัมพันธ์นั้นคือหนทางที่ทำให้ธุรกิจมากขึ้น เราทำพิซซ่าใหญ่ที่มากที่สุด ตอนนี้เราจะทำให้ใหญ่ที่สุด ไม่ร้อนเกินไปถ้าซิบาร์บีคิวควรทำเช่นนี้
ยายพิซซ่าน้อยที่สุดโลกแต่คืออะไรคะ มันปรุงสูงมากกว่าที่เราวางแผนไว้เล็กน้อยแต่ก็ยังมีคุณค่าทางโภชนาการของพิซซ่าหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ขนาดของมัน
พิซซ่าขนาดเล็กที่สามารถเลี้ยงลูกเรือกระสวยอวกาศได้หนึ่งเดือนและพวกเขาจะยังคงนำกระเป๋าสุนัขมาบ้าน
ได้ยินแล้วใช่ไหมคะไม่น่าแปลกใจองค์การนาซาเพิ่งซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสุดพิเศษในราคาหนึ่งล้านดอลลาร์
อะไร ฉันถึงขีดจำกัดแล้วไม่มี Mister Nice Guy อีกแล้ว และตอนนี้สำหรับซอสลับของคุณ
โอ้มีเคาะประตูเข้าใจไหมฉันจะจบที่นี่น่ะ แม่พิซซ่าขอให้พี่เพชรเขานาลงชื่อที่นี่
นั่นมันแปลกดีฉันไม่ได้สั่งแป้ง
คุณรู้พวกเขาว่าอะไรแป้งจะเข้ามาเมื่อคุณคาดหวังในที่สุดนี่
เงินมาเก็บเห็นมันก่อน ไม่ ไม่วางพิซซ่าของฉันใครก็ได้ช่วยด้วย ได้โปรดช่วยฉันด้วย คุณต้องช่วยด้วย เฉพาะในกรณีที่คุณอยากหยุดงานมากไป เฮ้ยไปกับมันคุณว่าจุดฉันขอให้อภัยคุณหรือไม่
เอ้ย เออ
ไปได้เอ็ดดี้ไฟดับแล้ว ว้าว ฉันเซ็ง หมดแล้ว ฉันถามอะไรตอนนี้
ชายหนุ่มย่าย่าจะมีงานทำสำหรับคนที่มีความสามารถชัดเจน ฉันไม่รู้ คุณไม่รู้สึกเสียใจกับแอนดี้ตอนนี้เหรอ
แน่ ทุกคนรักเขา แค่ดูยายเขาเป็นคนร่าเริงเร็ว
Granny's Pizza, better than the rest. Try the artichoke with liver. Yum, it's the best.